สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนู หมูผัดกะหล่ำพวงมาฝากค่ะ ไปทำกันเลยนะคะ วิธีทำง่ายๆนะคะ วันนี้
นี่ค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำ หมูผัดกะหล่ำพวงนะคะ ก็จะเป็นหมูไปใช้สันคอหมูนะคะ หั่นเสร็จแล้วแล้วก็มีกะหล่ำพวงนะคะ มีพริกสดนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ น้ำมันหอยน้ำตาล ผงปรุงรสซีอิ๊วขาวนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ มาค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วปุ้ยก็จะใส่หมูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาผัดหมูก่อนนะคะ ผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ นี่ค่ะหมูก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะใส่ผักลงไปเลย เราทำกันง่ายๆค่ะทุกคน น้ำมันหอยนะคะ ตามลงไป ตามใจชอบนะคะทุกคน ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็วันนี้ปุยจะใช้น้ำตาลนิดนึงนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็มาผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ วันนี้ง่ายๆค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ หมูผัดกะหล่ำพวงค่ะ กะหล่ำพวง กะหล่ำดาวนะคะ โรสโคนนะคะ อยู่ที่เยอรมันเรียกนะคะทุกคน เดี๋ยวรอให้ผักสุกนะคะ แล้วก็มาชิมรสชาติอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ค่ะทุกคน ผักก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกัน ว่าโอเคหรือยัง ใช้ได้แล้วค่ะ กลมกล่อมแล้วนะคะ ทุกคน ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ
นี่ค่ะ หมูผัดกะหล่ำพวงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ก็เป็นง่ายๆ เมนูง่ายๆนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ ปุยก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เข้ามา รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน